ชมพู่ค่ะชัยเกตไกรรัศมีค่ะ เฟซไลน์ไอจีผู้ไม่เคยเช็ค พอจะเป็นสเปคพี่ได้ไหมคะ
นั่นแน่
คือบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะผู้เป็นคน sensitive เรื่องการแต่งงาน เพราะว่าโดนเทก่อนจะแต่งงานสองเดือน
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
พี่จิ๊บ
ไม่เอานะผู้ มาถึงขนาดนี้แล้วอะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เออสั่งของเหรอคะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ รอพูดแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นครีมทากลางคืนนะคะทาทุกคืนก่อนนอนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ มาอุดหนุนใหม่นะคะ
<coughs> ดูสิ พี่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผู้ด้วยอ่ะ
พี่จิ๊บผู้บอกแล้วไงว่าผู้ไม่ชอบอะไรแบบนี้ ถ้าพี่จิ๊บจะซื้ออะไรแบบนี้ให้ผู้นะ เอาเงินให้ผู้ดีกว่า
ก็ พี่อยากจะเซอร์ไพรส์ผู้ไง ก็ช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเลยนะ ไปทานข้าวกับพี่นะ ไม่ขายของสักวันหนึ่งอ่ะไม่ตายหรอก
แก แกไปก็ได้นะ เดี๋ยวฉันดูร้านให้เอง
เอางั้นเหรอ
ดีเลย พอดีว่าพี่มีร้านน่ารักน่ารักอยากจะพาผู้ไปด้วยอ่ะ
ก็ได้ แต่ว่าผู้ให้พี่จิ๊บแค่วันเดียวนะ
ได้เลย ขอบใจมากนะออย
ไม่เป็นไรจ้า
ฝากด้วยนะแก
เที่ยวให้สนุก
พี่จิ๊บนี่มันร้านอะไรของพี่เนี่ยโคตรช้าเลยสั่งไปตั้งนานก็ยังไม่ได้อีก
ใจเย็นๆก่อนดิผู้เราเพิ่งมาถึงร้านนี้เองนะ
เย็นอะไรอะพี่จิ๊บร้านประจำผู้อะไม่เห็นต้องรอนานขนาดนี้เลยอันเนี้ยช้าก็คือช้า
งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่ไปตามเขาให้
บอกให้ไปร้านนั้นตั้งแต่ที่แรกก็ไม่ไป
น้อง อาหารโต๊ะพี่แคนเซิลให้หมดเลย ถ้าร้านนี้มันนานอ่ะเราไปกินร้านอื่นก็ได้ พี่แคนเซิลอาหารหมดละ
จริงปะ
ผู้อยากกินร้านไหนอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปกินร้านประจำผู้ก็แล้วกัน
งั้นตามใจผู้เลย
แก
หืม
เมื่อวานนี้ขอบคุณนะที่ช่วยไปขายของแทนอะ
โอ้ยไม่เป็นไร ฉันก็อยากให้แกเนี่ยไปมีเวลากับแฟนบ้าง ว่าแต่คบกับทอมเป็นไงอะฟ้าผ่าปะ
ไอ้บ้า ฟ้าผ่าบ้าอะไรกัน ก็
ทำไมล่ะ
เคยคบผู้ชายแล้วมันห่วยอะ คบกับพี่จิ๊บนะเขาออกจะใจเย็นแล้วก็มีเหตุผลฉันชอบเขาตรงนี้แหละ
แล้วไป แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะชอบแบบนี้อะ
โอ้ยแก ชอบก็คือชอบปะ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องเพศเลย
จ้า ฉันก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างที่แกพูดนะจ๊ะยายผู้โลกสวย
นี่ อย่าขยับแต่ปากมือขยับด้วยเดี๋ยวขายของไม่ทัน
จ้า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 แม่คนบ้างาน อืม
โหผู้เปิดไฟทำไมเนี่ยเสียบรรยากาศหมดเลย
ก็มันมืดอ่ะ แล้วนี่ถ้าเกิดผู้ล้มไปจะทำยังไง พี่จิ๊บทำอะไรไม่รู้ไร้สาระ
ผู้ ผู้ก็รู้นี่ว่าพี่ทำไปทำไมอ่ะอย่าทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย
โอ้ยพี่จิ๊บ ผู้ทำงานกลับมาเหนื่อยๆอ่ะผู้อยากไปอาบน้ำนอนแล้วไม่มีอารมณ์หรอก
ตกลง นี่ ผู้จะไม่เห็นใจพี่หน่อยเลยเหรอ
พี่จิ๊บก็รู้ว่าผู้ไม่ชอบเรื่องพวกนี้
แต่เราเป็นแฟนกันนะผู้
ถ้าพี่จิ๊บอยากมากนักนะ ก็ไปซื้อกินไป ผู้ไม่ว่าหรอก
ทำไมพูดอย่างเงี้ยผู้ เราเป็นแฟนกันนะ
พี่จิ๊บเป็นแฟนกันมันก็ไม่จำเป็นต้องมีแต่เรื่องอย่างว่าปะ ผู้ขี้เกียจคุยกับพี่แล้วจะไปอาบน้ำนอนเหนื่อย
ถามว่ารู้สึกเจ็บไหมก็เจ็บ แต่มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ เขาอยู่กับเราณตอนนั้น มันเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่จะทำให้เรากับเขาอยู่กันได้
เฮ้ย ถึงกับไล่ไปซื้อกิน แรง พูดแบบนี้ใครเขาจะโอเคด้วยวะ
อ้าว นี่ฉันผิดเหรอ ไงเป็นงั้นวะแก
ไม่ต้องมางงเลย พูดแบบนี้มันเหมือนแกไม่แคร์เขาไหมอะ
ก็ฉันไม่แคร์เรื่องอะไรพวกนี้จริงๆนี่หว่า แกก็รู้ว่าฉันไม่ถนัด ฉันก็แค่ให้เขาไปหาคนที่ตอบสนองเขาได้ แล้วมันผิดตรงไหนวะแก
แล้วเขาจะคบแกหาพระแสงอะไรไม่ทราบยะ เวลาก็ไม่เคยมีให้ วันๆเอาแต่ขายของ พอเขาจะมามีอะไรด้วยหน่อยให้พอชื่นใจ แกก็บอกไม่เอา ไม่ถนัดอีก แฟนแกไม่ใช่พระนี่ยะ
นี่ แล้วคนเราคบกันน่ะ มันไม่ต้องมีเรื่องอย่างว่าไม่ได้หรอ
แก มันก็มีคนที่เขาอยากจะมีอะไรกับแฟนเขาแค่คนเดียวปะ แกไล่เขาไปซื้อกินแบบนั้นน่ะ มันก็เหมือนแกด่าเขาเหมือนกันนะเว้ย ถามจริง แกรักเขาบ้างไหมเนี่ย
อ้าว ไอ้นี่ ก็รักสิ ถ้าเกิดไม่รักแล้วฉันจะคบเขาทำไมอ่ะ
งั้นฟังฉันนะ งั้นแกก็ช่วยทำตัวให้เหมือนรักเขาหน่อยเถอะ ถ้าโดนแฟนเทขึ้นมาอย่าหาว่าเพื่อนไม่เตือน
วันนี้ผู้เป็นอะไรอะ หรือว่าอยากได้อะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมาอ้อนกันอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยากได้อะไรสักหน่อย แค่คิดถึงอ่ะ คิดถึงไม่ได้หรอ
ไม่อยากรู้เลยนะว่า จะคิดถึงกันด้วยอะ พี่คิดว่าชีวิตผู้อะจะมีแต่งานกับงานซะอีก
แซะผู้ขนาดเนี้ย ผู้ต้องง้อพี่จิ๊บยังไงดี พี่จิ๊บถึงจะหายงอน
ไม่รู้สิ ผู้ก็รู้เนี่ย ว่าจะต้องชดเชยพี่ยังไง
งั้น ผู้ก็จะตามใจพี่จิ๊บ จนกว่าพี่จิ๊บจะหายงอนดีไหม
พูดแล้วไม่คืนคำนะ
ผู้ไม่เข้าใจพี่จิ๊บเลยว่าทำไมถึงชอบพามาร้านนี้อาหารก็ช้าไปร้านแรกแต่เดิมก็ดีแล้ว
ผู้จะตามใจพี่บ้างไม่ได้เลยใช่ป่ะพี่ตามใจผู้มาตลอดอะมันเหนื่อยรู้ป่ะ
อ้าวพี่จิ๊บ
ผู้รู้ตัวป่ะว่าผู้โคตรน่าเบื่อเลยอะ
พี่จิ๊บ
ผู้จะเหวี่ยงอะไรใส่พี่อีกอะทะเลาะกันตลอดพี่ต้องเป็นฝ่ายง้ออะผู้เคยสนใจมากๆว่าพี่อึดอัดขนาดไหนอะทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้
ก็พี่จิ๊บเป็นคนบอกเองอะว่าอยากให้เรามีเวลากันอะผู้ก็พยายามอยู่นี่ไง
แต่มันไม่ใช่แบบนี้ป่ะ ผู้แทบไม่อิสระพี่เลยอะพี่อยากมีเวลาส่วนตัวอยากไปเที่ยวกับเพื่อนแบบสบายใจอะ ไม่ต้องมีคนมาตามจิกอย่างเงี้ย
หายไปไหนของเขา
ฮัลโหล โทรมาทำไมอ่ะไม่ขายของแล้วเหรอ
อ้าว ก็ รีบกลับมาหาพี่จิ๊บที่บ้านนี่ไง แล้ว พี่จิ๊บหายไปไหนอะ
พี่ก็ มาเที่ยวกับเพื่อนไง
แล้ววันนี้จะกลับกี่โมง
จะกลับกี่โมงก็รู้เองอะนะ
อ่ากินอะไรก่อนลูก นี่
ขอบคุณค่ะแม่
ผู้ พักบ้างเถอะลูก แม่เห็นหนูแพ็คของมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ หักโหมมากไปอ่ะประเดี๋ยวมันจะไม่สบายนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่แต่ว่าผู้ยังไหวค่ะ
นี่ แล้วไปง้อแฟนเราหรือยัง
ก็เขาบอกผู้ว่าเขาอยากได้เวลาเนี่ยค่ะแม่ ผู้ก็เลยให้เวลาเขาเต็มที่เลยค่ะสู้ผู้เอาเวลามาทำงานหาเงินยังดีกว่า
ฟังพูดเข้า นี่ คนเราคบกันอ่ะนะลูก ก็ต้องหัดเห็นใจกันบ้าง ถ้าเรารักเขา ก็ต้องหัดยอมกันบ้างนะ
ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณที่ให้ผู้มาอยู่ที่นี่ แม่เข้าใจผู้ยิ่งกว่าแม่ของผู้เองอีก
ไม่เป็นไรลูก
สีลูกกตัญญู ทำเอาลูกจริงๆอย่างฉันเนี่ยรู้สึกตกกระป๋องไปเลยอะ
โอ้ ดูแต่ขี้ชาสิคะแม่
แม่ค่ะ แม่ค่ะ
โอ้
ขอบคุณนะคะแม่ที่เป็นแม่อันแสนประเสริฐนะคะ
โอ้โห ดูไม่ออกเลยนะ มาขี้อิจฉา
โอ้แม่อะ
เอ้ย
มันอะชอบมาแย่งความรักแม่อะ ไปเข้าข้างมันอะ
ฮัลโหล ว่าไงจะฝ้าย แกเจอมันที่ไหน ทุเรศ ขอเวลาส่วนตัวกับผู้ แล้วก็มามั่วกับคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ผู้เป็นคนบอกพี่ให้ซื้อกินเองไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยพี่จิ๊บผู้ไม่ได้โง่นะ จะเอายังไงก็ว่ามาเลยมา
หมายความว่าไง
เลือก พี่จิ๊บก็เลือกมาเลยว่าจะเลือกมันหรือเลือกผู้
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิผู้
ผู้ผู้อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ พี่ไม่เลือกหรอก
ได้ ถ้าพี่จิ๊บไม่เลือกงั้นผู้เลือกเอง เราเลิกกัน
เฮ้ยผู้คุยกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องไปขนาดนี้เลยอะ
ไม่ดงไม่ดีอะไรทั้งนั้นแหละแกเป็นคนเรียกฉันมาให้ฉันตาสว่างไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้อยากให้มันบานปลายถึงขนาดนี้นี่
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะพี่จิ๊บกับชีวิตใหม่ของพี่
ผู้รอด้วยก่อนสิคะ อยู่กับหนูก่อนสิ
แกเนี่ยนะ ทำไมชอบไปให้เขาเลือกอยู่เรื่อยเลยฮะตั้งแต่แฟนคนก่อนแล้วแล้วเป็นยังไงเจ็บกลับมาแบบนี้ทุกที
ก็ฉันไม่อยากให้มันคาราคาซังอ่ะแกเข้าใจปะ ถ้าจะไม่รักกันก็แค่มาบอกกันตรงๆไม่ใช่ไปคบซ้อนแบบนี้
อ่ะ และถ้าเขาจะเลือกแกเนี่ยเขาจะไปมีคนอื่นไหม และอีกอย่างหนึ่งนะแกเองไม่ใช่หรือไงที่ไปเปิดช่องให้เขาอะ
นี่ฉันกำลังเสียใจอยู่นะเว้ย นี่แกเป็นเพื่อนฉันจริงปะ
ผู้ ออยน่ะเขาพูดเพราะหวังดีนะลูก แล้วก็วันหน้าแม่ก็หวังว่าผู้จะไม่ต้องเจออะไรแบบนี้อีก
ขอบคุณนะคะแม่
โอ้ ไม่เป็นไร
ผู้คงคิดว่ามัน มันคงเป็นโชคชะตา <laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่คบกับใครอะค่ะมันก็ต้องมีไม่เขาก็เราที่จะต้องไปตลอดมันไม่มีการที่แบบเราเลิกกันแล้วเขาถึงจะไปมีคนอื่นมันเหมือน มันไม่ใช่ครั้งแรก
โหน้องผู้ขยันจังเลยนะครับร้านเพิ่งจะเปิดเอง
โหพี่ต้นไม่ได้หรอกค่ะถ้าเกิดลูกค้ามาเนี่ยจะได้พร้อมเสิร์ฟเลย
แบบเนี้ยถ้าแม่พี่มาเห็นนะต้องอยากได้เป็นลูกสะใภ้แน่เลย
โอ้โหยพูดไปนั่นพี่ต้นก็
พี่พูดจริงๆนะถ้าผู้ยอมเปิดใจนะแม่พี่ต้องได้ลูกสะใภ้แบบที่ถูกใจแน่เลย ช่วย
ค่ะ
พี่ต้น ลูกค้าตัวนู้นเรียกเก็บเงินค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มานะ
ฮู้
อะไร
แกกับพี่ต้นนี่ยังไงอะดูมี something นะ
ก็บอกแล้วว่ามี something อะไรทั้งนั้นแหละแล้วพูดกี่ครั้งแล้วว่าอย่าพูดแบบนี้ฉันไม่ชอบ
ถ้าแกไม่ชอบพี่ต้นอะ ฉันเอาแทนก็ได้นะ
ตามใจแก
น้องคะ
เออข้างในมีที่ว่างอยู่ค่ะเชิญข้างในเลย แกนั้นเสร็จ
ร้านนี้นอกจากอาหารแล้ว พี่สั่งอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
ที่นี่มาร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ต้องสั่งอาหารสิ จะสั่งอย่างอื่นนอกจากอาหารได้ยังไง
ยิ้มน้องไงคะ พี่สั่งได้ไหม
ที่นี่ไม่ได้ขายยิ้มค่ะถ้าอยากได้ยิ้มก็ไปซื้อที่อื่น แกเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟก่อนนะ ฝากด้วย
เซรั่มสอง ครีม หนึ่ง ครีมหนึ่ง เฮ้วันนี้ทั้งหมด หนึ่งสองสาม
เอาครีมมาส่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ถามจริงๆนะคะสั่งมาตั้งหลายชุดแล้วอะได้ใช้เองบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้สั่งครีมเพื่อมาใช้ค่ะ แต่สั่งครีมเพื่อที่จะได้เจอแม่ค้า เดี๋ยวค่ะ สอบถามโปรโมชั่นได้ไหมคะ
อ๋อตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามจ่ายแค่สองค่ะแล้วก็แถมสบู่หน้าใสอีกสองก้อน
ต้องสั่งอีกกี่ชุดคะ ถึงจะได้โปรโมชั่น ชวนแม่ค้าไปทานข้าวด้วยอะค่ะ
ผู้ มีคนมาหา
มาทำไมอ่ะ ผู้ว่าผู้ชัดเจนแล้วนะพี่จิ๊บ
พี่ก็มาง้อผู้ไง พี่โทรหาผู้ต้องหลายสายอะทำไมไม่รับสายพี่บ้างเลย
ก็เลิกกันแล้วอ่ะทำไมต้องรับด้วย แล้วผู้ก็ไม่ชอบให้พี่จิ๊บโทรตามแบบนี้นะผู้อยากมีเวลาส่วนตัว เผื่อว่าผู้จะได้มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง
ทำไมมันคุ้นๆจังเลยอะ
แก ฉันโคตรสะใจเลยอะ ฉันน่ะคิดเอาไว้แล้วนะว่าวันหนึ่งอะฉันจะต้องพูดคำนี้บ้างจะได้รู้ว่ามันรู้สึกยังไง
โอ้โห แต่แกก็แรงเถอะไปปิดประตูใส่หน้าเขาแบบนั้นน่ะไม่คิดจะเหลือเยื่อใยให้กันเลยหรือไง
จะไปเหลือเยื่อยงเยื่อใยอะไรกันก็ในเมื่อเขาอยากได้อิสระ ฉันก็ให้แล้วนี่ไง
น่ากลัวจริงๆเลยเพื่อนฉันเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะคนมันสวยเลือกได้อ่ะ
ใช่ไหมสวยเนาะ
ปฏิเสธหน่อยไหม
<laughs> ไม่อะสวย
โอ้โห พูดยังไม่ทันจะขาดคำเลยอ่ะ หัวกระไดไม่แห้งจริง เชื่อแล้ว
น้องผู้ น้องคะ
พี่ต้นคะ ขอโทษนะคะแต่ว่าต่อไปเนี้ยพี่ต้นไม่ต้องมารับผู้แล้วนะ พอดีว่าผู้ มีนัดกับพี่กอบแล้วค่ะ
พี่ช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืมวันนี้ร้านคนเยอะจังเลยนะคะ
ใช่ รอหน่อยนะเดี๋ยวอาหารมา
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
มานะ อย่าไปไหนนะ
นี่ไงแก คนหน้าด้านที่ฉันเล่าให้แกฟัง
หน้าตาก็ดี น่าจะหาแฟนเองได้ ไม่น่าใจต่ำไปแย่งแฟนชาวบ้านเขาเลย
นี่ หมายถึงฉันเหรอ
ใช่สิ โอ้ยตรงเนี้ยนะ ก็มีเธอแค่คนเดียวนั่นแหละ คงจะหมายถึงหมาที่ไหนมั้ง
ฉันก็นึกว่าคุณเป็นบ้านะสิ อยู่ดีๆก็มาด่าคนที่ไม่รู้จักกัน
หน้าด้านแย่งแฟนคนอื่น แล้วยังวอนโดนตบซะนี่
เอาซิตบมาฉันก็ตบกลับอะ
หยุด ทำอะไรกัน
ไม่ทันใดก็ทำตัวเป็นพระเอกแล้วเหรอ ลืมไปแล้วหรือไง ว่าตัวเองน่ะเป็นแฟนกับอ้ำอยู่นะ
ฟงแฟนอะไรกัน เข้าใจผิดกันไม่ใหญ่แล้วนี่อ้ำส่งมาใช่ไหม
เปล่า อ้ำไม่ได้ลดตัวมา เสียเวลากับพวกแกหรอก
ก็เข้าใจไว้ใหม่นะ ก๊อฟไม่ได้คบอยู่กับอ้ำ ก๊อฟคบอยู่กับชมพู่
ก็สมกันดี ผู้ชายเจ้าชู้ กับผู้หญิงหน้าไม่อาย
ถ้าจะมาหาเรื่องกัน กลับไปซะ อย่าให้ก๊อฟต้องสั่งลูกน้องมาลากตัวพวกคุณออกไป
ไม่ต้องไล่หรอก ก็ไม่ได้อยากอยู่นานนักหรอก ไปแก
น้องคะ เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ก็ ขอบคุณที่ก๊อฟเลือกผู้ไง
ก๊อฟก็ต้องเลือกน้องสิคะ แล้วจะให้ก๊อฟไปเลือกใครล่ะ
หนูมีเคราะห์นะ ต้องแก้เคล็ดด้วยการแต่งงานหรือเปลี่ยนนามสกุลแฟนนะถึงจะดี
แต่งงานกับก๊อฟนะคะ พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนกันนะ เพื่อดวงน้องจะดีขึ้นตามที่หมอดูบอก
ให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวัง
ช่วงนี้ยุ่งเหรอ ถึงได้ปล่อยให้สามีออกงานฉายเดี่ยวบ่อยๆ ระหว่างยำแซ่บกับแกงจืด พี่กอล์ฟเขาจะอยากกินอะไรอ่ะ
มันมีหลายเรื่องเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า เราคิดผิดหรือเปล่าวันนั้นที่เรา เราเชื่อหมอดูทำไมเราไม่เชื่อใจตัวเอง
ก๊อฟมีอะไรจะบอก ก๊อฟไม่อยากแต่งงานแล้ว